มาครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องแคมรี่มือสองแอคคอร์ดมือสองนะครับกับผมนะบีเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจอดกันเรียงรายเลยนะฮะเพื่อเตรียมพร้อมที่จะย้ายไปสู่ที่สาขาใหม่นะฮะบางส่วนนะฮะบางส่วนจะเอาไปจอดที่นู่นนะครับโดยเฉพาะตัว Camry Accord นะฮะ Toyota Fortuner m i X นะครับ Honda ซี อาร์ วี แล้วก็รถตู้นะจะไปอยู่ที่สาขาใหม่ของเรานะสุวินทวงศ์นะสี่สิบหกนะครับผมนะฮะยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมคือตอนนี้รถมันกระจายจอดกันนะฮะกระจายจอดเตรียมพร้อมที่จะนำไปเคลื่อนย้ายนะฮะนะครับเดี๋ยวน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า คือวันพรุ่งนี้นะฮะวันศุกร์นะครับแต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมันจะมีบางคันที่ยังหลงเหลืออยู่นะที่ยังไม่ได้ถ่ายเก็บเอาไว้อย่างคันนี้นะครับเดี๋ยวผมถ่ายไล่ไปทีละคันเลยนะคันนี้ยังไม่เคยลงช่องนะครับ Honda Accord นะฮะ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับตัวนี้โหสวยเลยพี่คันนี้นะฮะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Turbo นะฮะนะครับ อี แอล Turbo นะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า สีขาวนะผมใครหารุ่นนี้อยู่นะครับเข้ามาแล้วนะไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มีนะนะครับเพราะไม่ใช่ตัวที่เป็นตัวไฮบริดนะนะครับคันนี้คือตัวเริ่มต้นนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับออกห้างอยู่ล้านสี่นี่นะภายใน ยังตกแต่งลายไม้อยู่เลยนะนะครับเอ่อ Memory Seat นะครับมีมาให้เนี่ยแล้วก็พวงมาลัยสวยเลยนี่เบาะปรับไฟฟ้านะครับ นะฮะนี่ นะฮะ push start นะครับ นะ traction control มีมาให้นี่คือภายในของตัวรถนะฮะ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะรถเพิ่งเข้านะครับผมนะฮะเลขไมล์ดูหน่อยนะ มีใบสคบเรียบร้อยนะฮะไมล์ใช้อยู่แสนสามนะครับผม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบเอ็ดนะครับสีขาวนะใครหารุ่นนี้สีขาวอยู่นะครับนะฮะดูคันนี้ไว้เลยพี่มาทดลองขับได้นะนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับกันที่สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะนะครับตรงนั้นเนี่ยถนนยาวๆนะนะครับทดลองคุณภาพกันได้นะนะครับเหยียบกันยาวๆนี่นะฮะสภาพเบาะหลังนะนะครับนี่คือสภาพแรกเข้านะ นะครับรถแรกเข้านะครับผม มันยังมีบางส่วนเดี๋ยวผมให้ดูคันที่ยังไม่เคยถ่ายลงช่อง นะครับห้าแปดศูนย์สี่นะนะครับจำทะเบียนไว้ให้ดีเลยนะครับคันนี้รองรับรู้สึกน้ำมัน อี แปดห้า ได้ด้วยนะนะครับเป็นตัวน้ำมันล้วนนะฮะสำหรับ Accord นะครับคันที่สองคันนี้เคยถ่ายลงช่องแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งอีกคันนี้ หลุดจองมานะฮะนะครับคันนี้สวยเลยทีเดียวนะครับผมถ่ายไปแล้วแล้วก็หลุดจองมานะครับห้าเจ็ดสี่ห้านะ Toyota Camry นะฮะ สองจุดห้า เอช วี Premium นะครับคันนี้พิเศษสุดยังไงคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลพี่นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะ นะครับนี่โอ้โหสวยกิ๊บ เดี๋ยวผมดูราคาก่อน ราคารู้สึกจะ แปดแสน แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่นี่คือราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปีสิบเก้านะฮะเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน พรมได้ของเดิมเลยนะนะครับพรมได้ของเดิมเลยแต่ผ้ายางไม่มีนะครับ นะแผ่นเพจ November นะครับปี สองพันสิบเก้า นะเหมือนได้รถปี ยี่สิบ แต่ราคาปี สิบเก้า นะพี่ นะคันนี้ภายในสวย ได้เป็นสีบรอนซ์นี่ฮะรถสีบรอนซ์ตรงนี้หายากแล้วนะครับแล้วก็ตัวท็อปจะได้อย่างนี้มาเนี่ยในเรื่องของปุ่มปรับในเรื่องตัว Entertainment ด้านหน้านะครับแล้วก็ปรับแอร์นะฮะเบาะด้านหลังปรับได้นะ ตัวท็อปเลยนะคันนี้นะครับท็อปสุดๆรางออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะนะครับคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้เป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีคันหนึ่งนะเพิ่งเข้ามานะครับอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาคันนี้เลขไมล์เจ็ดหมื่นเก้าพันนะแปดเก้าเก้านะเดี๋ยวพาไปดูอีกคันหนึ่งนะครับสีบรอนซ์เหมือนกันคันนั้นอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทถูกกว่าหมื่นหนึ่งนะครับคันนั้นเลขไมล์อยู่แสนสาม นะครับอ่ะคันนี้ สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะ นะครับถูกขยับมาตรงนี้แล้ว สองจุดห้า สปอร์ตนะ เก้าสี่หนึ่งสี่ นะครับตัว minor change นะฮะ สองจุดห้า สปอร์ตตัว minor change นะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทไปยี่สิบเอ็ดนะฮะเลขไมล์อยู่แสนหนึ่งคันนี้นะครับเคยจอดอยู่ตรง C อ่าตรง B หน้านะครับ นะฮะขยับมาจอดตรงนี้รอเคลื่อนย้ายนะฮะ เลขไมล์อยู่แสนหนึ่งพี่นะครับนี่โอ้โห สวยกิ๊บนะ นะครับ ตัวนี้จะถูกตัด Memory Seat ออกนะครับนะในเรื่องของตัว Minor Change นะขึ้นลงไฟฟ้าทั้งหมดสี่บานนะครับพับประตูไฟฟ้าปรับจอไฟฟ้านะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ Airbag เจ็ดใบ นะครับได้แม็กขนาดสิบเจ็ดนิ้วมาแล้วนะสำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ นี่แล้วก็ที่จอดข้างๆนะนะครับ สองจุดห้า จี นะครับนี่คือโฉมยังไม่ Minor Change นะห้าแปดแปดศูนย์ครับรถเพิ่งเข้าแล้วก็กำลังรอปรับสภาพอยู่นะฮะ นี่เคยถ่ายลงไปแล้วนะครับเคยถ่ายลงไปแล้วนะนะครับเบาะสวยกิ๊บเลยพี่คันนี้ นะครับเลขไมล์สูงหน่อยนะแสนหกนะตอนนั้นผมถ่ายอยู่ทางตรงโซนช่างนะครับทางออกโซนช่างแต่ภายในสวยกิ๊บนะฮะแสนหกก็จริงนะพี่นะพี่ดูโอ้โห นี่คือหนังเดิมนะนะครับปีกเบาะไม่มีล้มนะฮะโอ้โหสวยจริงอันนี้นะครับ แสนหกนะราคารู้สึกจะ ผมจำราคาไม่ได้ละ <laughs> นะฮะราคาน่าจะเจ็ดแสนห้าถ้าจำไม่ผิดนะ คันนี้นะครับนี่นะฮะเจ็ดแสนเจ็ดหรือเจ็ดแสนห้า นี่นะเดี๋ยวทักมาถามราคาอีกทีนะคันนี้นะครับน่าจะเคยลงไปแล้วเคยลงไปแล้วนะครับทะเบียนห้าแปดแปดศูนย์ สองจุดห้า จี นะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน แล้วก็คันนี้นะครับตัวท็อปอีกหนึ่งคันนะเพิ่งเข้ามาใหม่พี่นี่ผมถ่ายไม่ทันนะนะครับ เดี๋ยวรีวิวในแบบเอ่อ เดี่ยวๆให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ตัวท็อปเลยเหมือนกันนะ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เพิ่งเข้ามานะครับ คันนี้ สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เพิ่งเข้ามานะฮะสวยกิ๊บเลยกระจกบานหน้าเดิมด้วยนะครับ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะปียี่สิบพี่เลขไมล์อยู่แสนสาม นะครับแสนสามเก้านะฮะนี่คือสภาพเข้าใหม่ ไม่มีบุบไม่มีเล็กยิ้มเลยนะฮะไปชมก่อนก่อนไม่ได้เชนนะฮะปียี่สิบนะนะครับชมนี้ยังไม่เคยผมยังไม่เคยถ่าย นะครับกระจกบานหน้าเดิม นะครับภาษีพรบหมดมีนาหกเก้านะพี่นะด้านบนหลังคาสลูปตัวท็อปนะฮะออกห้างล้านเจ็ดเก้า นี่เพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครหารุ่นนี้อยู่นะนะครับเอาไปทำเป็นรถ รับส่งรถลิมูซีนได้นะนะครับด้านหลังปรับเบาะไฟปรับเบาะได้นะฮะแล้วก็ตัวควบคุมตัวนี้นะสามารถปรับได้ นะครับนี่โหสวยกิ๊บเลยแอร์แบ็กเก้าใบพี่ตัวท็อป นะฮะแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ถูกกว่าคันเมื่อกี้หมื่นหนึ่งนะนะครับถูกกว่ามาเจ็ดหมื่นเก้าเมื่อกี้นะครับไฟเบียนไลท์นะฮะมีมาให้ นี่ เลขไมล์อยู่แสนสามเก้านะฮะ เลขไมล์อยู่แสนสามเก้าคันนี้ นะเดี๋ยวส่งมาขอดูภาพเต็มแล้วกันนะนะครับภาพนิ่งแล้วกันคันนี้ผมไม่ไม่ได้ถ่ายรีวิวไว้ นะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามานะเลขไมล์แสนสามเก้าพี่นะครับตัวท็อปนะนี่ มีตัวพัดลมเป่าตรงตรงเบาะด้วยนะครับไอแบ็กเก้าใบพี่คันนี้เครื่องเสียง เจ บี แอล นะแล้วก็ด้านหลัง ด้านหลังเป็นปุ่มปรับควบคุม นี่นะตรงนี้นะนะฮะตัวท็อปต้องได้อย่างนี้พี่นะตัวท็อปต้องได้อย่างนี้ นะครับแปดแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทคันนี้ยังไม่เคยถ่ายลงเดี๋ยวรอถ่ายเดี่ยวๆให้นะเดี๋ยวรอขยับก่อนนะฮะไปดูคันต่อไปครับอีกหนึ่งคันเข้าใหม่เหมือนกันนะฮะเลขไมล์แสนหกพี่ สองจุดห้า จี นะคันนี้นะครับ นี่ นะฮะโอ้โห สวยกิ๊บได้สีขาวด้วยนะ สองจุดห้า จี นะไมล์แสนหกนะพี่นะคันนี้ได้ราคาน่าอยู่ประมาณเจ็ดแสนห้า เจ็ดห้าเก้านะถ้าจำไม่ผิดครับผม เจ็ดห้าเก้านะ เจ็ดห้าเก้าหรือเจ็ดเก้าเก้านะเดี๋ยวดูอีกทีพี่นะ เจ็ดเก้าเก้าพี่นะฮะราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองจุดห้า จี นะครับนี่นะปียี่สิบเลขไมล์แสนหกนะครับ เน้นแรงๆเลยคันนี้นะนะครับเน้นใช้งานเน้น ขับสนุกนะฮะเป็นตัวสปอร์ตนะ นะครับได้แม็กสิบแปดเลย นะครับช่วงล่าง firm firm เครื่องสีเครื่องเครื่องเกียร์แน่นๆนะฮะ นะสองร้อยเก้าแรงม้านะครับผมนะทำงานควบคู่กับเกียร์ออโต้แปด speed เป็นเกียร์เฟืองด้วยนะขับมันแน่นอนพี่คันนี้นะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะสำหรับเครื่อง สองจุดห้า นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะฮะสนใจทักกันเข้ามาคราวนี้ผมรู้สึกจะลงไปแล้วนะลงช่องไปแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของโซนด้านหน้าครับ และนี่หนึ่งโซนนะฮะที่ลูกค้ากำลังมารอรับนะครับผมนะฮะแต่คันนี้ยังว่างอยู่นะนะ สองจุดห้า จี นะฮะปี สองพันสิบเก้าถ้าจำไม่ผิดนะนะครับหลายหลายหลายคันครับผมรีวิวผมจำไม่ค่อยได้เลยนะนะฮะแสนสองหมื่นโลนะฮะปีสิบเก้านะฮะเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะส่วนมาก สองจุดห้า จี จะเป็นราคานี้นะครับคันนี้สวยกิ๊บเลยพี่นะได้เป็นสีบรอนซ์ด้วยนะครับนะใครหาสีบรอนซ์อยู่ผมว่าไม่ผิดหวังนะนะครับเน้นใช้งาน สีก็ดูไม่เก่าไม่ใหม่มากนะฮะสีจะดูเป็นกลางๆนะสีดำต้องระวังรอยหน่อยนะสีขาวต้องระวังเหลืองนะครับแต่ตัวเนี้ยใช้งานได้ปกติเลยนะครับเน้นใช้งานตัวนี้อนุมัติผ่านแล้วนะฮะเรามารับแล้วก็คันนั้นนี่นะฮะนี่ สองจุดห้า สปอร์ตคันนี้รถบ้านนะครับอนุมัติผ่านแล้วนะนะครับรอมารับนะครับแล้วก็คันนี้ลูกค้าซื้อสดไปแล้วนะครับนะฮะวันก่อนนะผมได้รีวิวไปแล้วนะครับวันนี้ลูกค้าซื้อสดไปแล้วนะห้าสี่ศูนย์สามตัวเอ่อรองท็อปนะฮะมันได้เชนนะครับนะคันนี้ตัวรองท็อปมันได้เชนอนุมัติผ่านไปแล้วคันนี้ยังว่างนะฮะ สองจุดห้า สปอร์ตนะฮะสองสามหนึ่งสองนะครับคันนี้ นี่นะปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลและเป็นสีขาวด้วยนะหายากเลยนะสำหรับตัว สองจุดห้า สปอร์ตนะครับนะฮะ แปดแส แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เปิดให้ดูสักหน่อยนี่ นะฮะวันก่อนรีวิวตอนเช้านะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ นะสภาพภายในสวยกิ๊บพี่นะฮะที่นี่เราคัดรถมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตอนจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะฮะมีการตรวจรถให้อยู่แล้วนะครับ เลขไมล์อยู่แสนหนึ่งพันโลนะครับ ระบบความปลอดภัยมีให้นะ blind spot monitor traction control นะฮะ rear cross traffic alert นะครับมีมาให้แล้วก็ cruise control ได้ แม็ก สิบเจ็ดไปแล้วนะสำหรับตัวโฉม minor change นะครับนะฮะแล้วก็ที่จอดเรียงอยู่นี้นะครับนี่ฮะเอ่อเตรียมที่จะ move ไปฝั่งนู้นเหมือนกันนะนะครับนี่นอกเหนือจาก Camry แล้วกันนะนะครับผมจะมี Cross สีแดงอ่าไม่ใช่ Cross สิ Veloz นะครับสีแดงนะฮะแล้วก็ Yaris Cross นะครับตัวนี้ แล้วก็ Toyota Corolla Cross นะครับนี่ตระกูลออสออสคอสคอสออสออสอย่างนี้หมดเลยนะนะครับสีแดง หกเก้าหนึ่งเก้า นะนะครับแล้วก็ Yaris อ่า Yaris หนึ่งคันนะเป็นแฮชแบ็กนะนะครับใครหารถตระกูลนี้อยู่นะครับคันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะนะครับถือว่าเป็นท้ายคลิปแล้วกันนะนะครับของฝากท้ายคลิปแล้วกัน หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยเช็คศูนย์ประวัติศูนย์นะครับนะ tag ของตัวเอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยังอยู่เลยนี่นะฮะ รถครอบครัวนะครับ เอ่อโตโยต้าเวลอส ดูป้ายสคบหน่อย หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทปียี่สิบสามพี่เลขไมล์พี่ดูได้ชัดนะเลขไมล์หนึ่งหมื่นโลนะนะครับโอ้โหพี่เอ้ยคันนี้นะ สวยกิ๊บ ไม่มีที่ตีนะพี่ดูไม่รู้จะเอาตรงไหนมาตีนะเลขไมล์หมื่นโลนะฮะ นะครับ ไม่ได้ชนหนักไม่ได้พลิกคว่ำนะฮะแล้วกว้างๆเลยนะด้านหลังนะครับสำหรับเวลอสนะ นะครับ ด้านหลังกว้างเลย เนี่ยฮะเดี๋ยวเป็นสีแดงนะเลขไมล์หมื่นโลพี่ นะครับนี่ด้านหลังนะฮะ เจ้าของเดิมติดกล้องถอยมาให้นะครับใครหารถครอบครัวแนวนี้อยู่นะถือเป็นของเอ่อของฝากส่งท้ายแล้วกันนะสำหรับในช่อง Camry นะครับนะ นี่นะเวลอส นี่น็อตเดิมเลยนะรางน้ำเดิมนะครับโช้คดันฝาได้สุดกระบอกนะโคมไฟเดิมพี่ นะครับโอ้โห หนึ่งหมื่นโลนะนะครับใครสนใจนอกเหนือจากแคมรี่นะนะครับมีเพื่อนบอกเพื่อนมีพี่บอกพี่มีญาติบอกญาตินะนะครับเวลอสนะครับน่าสนใจเลยแล้วก็ Yaris Cross นะครับตัวนี้เป็น เอช อี วี นะ นะครับ Yaris Cross เป็นตัวท็อปด้วยนะ Premium Luxury นะฮะ นะครับ Premium Luxury นะตัวนี้นะครับนี่ นะฮะโหพี่ดู เนี่ยใครสนใจไปดูป้ายแดงนะฮะอย่าเพิ่งไปนะพี่นะนะครับใครจะไปดูป้ายแดงอย่าเพิ่งไปนะนะครับเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะ ปียี่สิบสี่ครับพี่เลขไมล์หมื่นสามนะฮะหลังคาเป็น panoramic นะฮะ นี่นะฮะโอ้โหท็อปสุดแล้วพี่เป็น เอช อี วี ด้วยนะระบบไฮบริดนะฮะอันนี้นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับสไตล์ เอส ยู วี มินิเลย นะ เอส ยู วี เล็กๆนะ นะครับได้เป็นตัวท็อปนะนะครับสวยอยู่ สี่เก้าศูนย์สาม ฝาท้ายเปิดไฟฟ้าอีกต่างหากนะโอ้โห นะครับกิ๊บจริงๆคันนี้นะครับ น็อตฝาท้ายสวยเดิมนะฮะไม่มีโอ้โหไม่มีชนเลย นะครับได้สภาพเดิมพี่และสภาพป้ายแดงเลยนะนะครับ นี่เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทออกห้างอยู่รู้สึกประมาณผม จำแน่นอนไม่ได้คันนี้ อ่าแต่ไม่ถึงล้านนะคันนี้ไม่ถึงล้านน่าจะแปดแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็อีกคันอีกคันหนึ่งนะ Cross เอช อี วี นะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ตัวเริ่มต้นนะ น่าเป็นตัว Smart ถ้าจำไม่ผิด นะครับภายในเบาะหนังดำแดง นะนี่นะตัวท็อปจะเป็น จี อาร์ นะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้ออกห้างอยู่ล้านกับ เก้าหมื่นสี่พัน นะนะครับเลขไมล์ หมื่นเจ็ดพัน พี่ปียี่สิบสี่นะครับนี่ เอช อี วี Premium นะฮะ นะ เอช อี วี Premium คันนี้ โอ้โหพี่ดู หน้าจอใหญ่กว่า iPad อีกนะ นะครับแล้วก็เบาะหนังสภาพสมบูรณ์สวยนะครับหลังคาไม่ได้สำรูปนะ นะครับเบาะหนังปล่อยไฟฟ้าพี่นะครับเป็น เอช อี วี นะ สิบแปด ยี่สิบ โลลิตรมีให้เห็นนะสีดำนะผม แม็กสิบแปดนะนะครับห้าที่นั่ง นะครับกว้างๆเลยพี่นะ ของฝากส่งท้ายแล้วกันนะสำหรับช่อง Camry นะนะครับจอดเรียงอยู่นี้นะครับเตรียมพร้อมจะขนย้ายไปที่นู่นเหมือนกันนะฮะทะเบียนสวยด้วยสี่ห้าเจ็ดเจ็ดพี่นะครับสำหรับ Cross Hybrid เนี่ยนะครับ แล้วก็อ่ามี Cross ฝั่งนี้มี ซี อาร์ วี นะครับอัปเดตแล้วกันนะว่าเดี๋ยวจะมีการเคลื่อนย้ายนะครับนะไปสาขาสุวินทวงศ์นะครับอยู่สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะฮะ นะครับก็ก่อนถึงแยกเข้าหนองจอกแยกเข้ามหานครนะนะก็จะประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ในห้องนี้ด้วยนะครับ นะแคมรี่มือสองแอคคอร์ดมือสองนะฮะ นี่แอคคอร์ดยังคงมีอยู่นะฮะแอคคอร์ดนะครับสำหรับทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดยังอยู่นะวันก่อนลงลงคลิปไปก็สอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับยังอยู่นะนะครับนี่ในส่วนของแคมรี่แล้วเดี๋ยวย้ายหมดเลยพี่นะครับ ยกเว้นคันที่อนุมัติแล้วก็รอส่งมอบนะครับจะส่งมอบกันที่นี่ นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ